ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ขวัญฟ้าก็ได้มาตามแนวทางของพ่อศักดิ์ งวดที่แล้วชุดเต็มพ่อศักดิ์ก็เข้าอยู่เนาะครับ ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้มาตามแนวทางนะครับ ว่าเพิ่นสิเน้นสิย้ำตัวใด ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ
เอาเม็ดเดียวนี่บ่พ่อ โอ้ คือจะมา 53 ตัวเก่าพ่อ
สูตรนี้บ่ให้วงเด้
เอาพ่อ
ของแท้
เอากากบาทไปแล้วพ่อเนาะ
พ่อ งวดที่แล้วของพ่อก็มีที่พ่อ นี่ครับ 35
นั่นล่ะ
3553 กับ แล้วก็ 50 นี่ชุดเต็มพ่อ มาบน
ชุดเต็มงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเนาะ
แม่น งวดที่แล้วของพ่อศักดิ์นี่ครับ บน
มันบน
05 ตรงๆ แต่ว่าพ่อมาเน้นให้ที่ 18
เน้นบ่ทัน
นี่
เอาตัวนี้มันผิดนี่ โอ้ เดินดีดีจังได๋ยังผิด
ครับ นี่
อัน 1 กับ 2 คือส้น 2 ตัวเดียวก็เลยบอกกัน
ครับ
2882 นี่
แม่นพ่อนี่ ชุดบนนี่ครับ ชุดบนพ่อศักดิ์นี่ครับ 05 ตรงๆ แต่ว่าพ่อมาเน้นตัว 18
ครับผม
นี่มันก็ยังเข้าเนาะ ค่ะ เข้าอยู่เนาะ
35 กับเขาที่พ่อ สูตรพ่อ 35
มาล่างพร้อม
มาล่างพร้อม 53 แต่ว่าพ่อคือฟันให้แค่อย่างละคู่ 18 กับ 1441
อุ้ย บ่แม่นงวดที่แล้ว
แม่นพ่อนี่ 16 กรกฎานี่พ่อ
โอ้ นี่ นี่ แม่น แม่น นี่
แม่น
ยืดได้อยู่นี่ 135 แต่ว่าตัวนี้บ่เข้าดอก
ครับ นี่แหละครับ โอ้ ลายมือพ่อเอง
ว่าแม่นงวดก่อน งวดก่อนนี่ตัว
นี่ นี่พ่อ นี่พ่อเขียนตรงนี้ให้ล่าง
เออ ตัวนี้แม่นอยู่งวดที่แล้ว
ล่าง
ตัวนี้งวดที่ก่อน
วงกลมอีกใช่ไหมนะพ่อ
ครับ
อีนี่ก็เดินดีดีมาผิดเลยว่างั้น
แม่นพ่อ
บาดนี้บ่เฮ็ดจ้ำ เฮ็ดแต่นี่
ครับ
เฮ็ดแต่นี่
ชุดเต็มนี่ เข้าบนล่างของพ่อศักดิ์ครับพี่น้อง
บ่ บัดผลสุดท้ายมันยังแต่ 3553 นี่ล่าง
ครับพ่อ
บนก็คือได้จังซี่ละบน
ครับ
ก็บ่เอา
โอ้
บนก็บ่เอา
แล้ววันนี้ก็ 53 คือเก่าแล้วพ่อเนาะ
53 เลยงวดนี้
53 มาสั่นนี่
ได้ละ
เอาเม็ดเดียวนี่บ่พ่อ
แม่นนี่
โอ้ คือจะมา 53 ตัวเก่าพ่อ
สูตรนี้บ่ให้วงเด้
เอาพ่อ
ตำราสูตร
บ่ให้ บ่ให้วง
ไม่วงบ่
บ่ต้องวง
บ่คือ
บ่คือปู
เออ จึงบอกไปให้สัตว์
ครับ
งวกไปงวกมาบ่ทันได้วงเลยว่า
เคยไปเรียนมาเด่นก็คือขีด
ครับ
เด่นเลย
เอาเขียนให้ไหมพ่อ 53 นะพ่อเนาะ เนี่ยเอาขีดเส้นใต้ได้ปะ
เออ คือ เด่นได้ ได้
โอ้ ขีดเส้นใต้
ได้ เด่นห้างก็สองขีดสามขีดไปหมดนี่
ครับ
โอ้ สามขีด
เด่นแห้งก็เอาหลายๆ ขีด
เด่นแห้งให้จังซั่น
ครับ
โอ้ บน 53
บน บน
เม็ดเดียว
บ่ต้องกลับ เดียวไปเล่น ตามที่จริงมันสิได้สาม
จ้าพ่อ
ครับ
สามตัว
อ้าวพ่อ
บาดนี้เลขติด ติดปี มันก็น่ะเขียน ใช่
เขียนอีกก็ได้พ่อ เอาเลยพ่อ เอาเลย เอา
เลขติดปี
ครับ
ติดเป็นปีเลย ติดเป็นปีเลย
เอาสีน้ำเงิน เอฟซีสิบ่เห็นเพิ่นว่า เอาไปใหญ่ๆเลยพ่อ
ติดเป็นปี
เลขหยังก็พ่อ เลขติด
เลขติด
012 5 6 7
ติด พูดอะปากกา
ติดปี ไล่เบิ่งเบิดปีโลดนี่
ติด
มี 0 มี 1 มี 2
ติดหมดปี มาหมดปี
มี 5 มี 6 มี 7
โอ้ ไล่เอา ไล่เอาสิบ่เสียเอาแต่บนพ่อ
พ่อ ครับพ่อ
ล่างบ่ต้องไล่มัน
ครับ
มันออกหยังแต่ต้นปีไล่มาเบิ่งนี่
ครับ
พี่ไล่แต่พี่ไล่แต่บนนี่ มันมี
6 1
6 กับ 1 มีบ่บาดนี้
อ๋อ
โอ้ มีพ่อ
อยากจะเขียนในเมืองตัวใหญ่ๆ มี 0 มี
ครับ
0 มี 1 มี
มี 2 มี 5 มี 6 มี 7 เอาบาดนี้
ปี
มาหมดปี มาหมดปีมาพ่อ
6 1
เบิดบ่ผิด
6 1 มี 17 มี 17 มี
เอาแต่แค่บนซะก่อนก็ได้
เด้ 25
แต่ว่าล่างก็คือกัน ล่าง
61 มีอีหลีอะ
นั่นเว้ย
50
คันบ่มีอยู่นี่อย่าไปซื้อ
75 มี 35
เออ ไล่ไป ไล่ไป
35 มีแต่ 5
ครับ
71 เออ
นี่
72
มี
37 เออ เขาเลข 3
ไล่ไป ไล่ไปเลย
61 มาดูอีหลี
เขาทุกงวดว่ะ
ปาด
เพิ่นได้ผิดจักงวด เพิ่นบ่มีอยู่นี่
คืออยู่ในเลขติดนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
35 68 นี่เบิด 59 โอ้
เบิดปี
08
มาทั้งปี
97 05 67 67 นี่ออกครับ 18 19 42 โอ้ มี 2 12 96
ชุดล่างครับ
ชุดล่าง
เอาบน โอ้ เม็ดเดียวไปเล่นเอาเม็ดเดียวไปเล่น
ครับนี่พ่อศักดิ์ฟันบนเม็ดเดียว 53
ไปเล่น
ล่าง 41 42 47 นี่บ่พ่อ
บ่ได้คอนดอกล่าง แต่ว่าก็คิดว่า
ครับ
แอดเลยจดไว้
มันเลยยั่งอยู่
อ่ะ โอ้ นี่ ชุดที่เต็มพ่อศักดิ์
141 โอ้ 41 42 47
ครับ
บ่ได้กลับ
41 42 47
ไม่ต้องกลับ
พ่อศักดิ์ ถ้าวิ่งบนนี่พ่อศักดิ์มั่นใจตัวใด ถ้าวิ่งบนเนี่ย ถ้าวิ่งบนเนี่ย
วิ่งบน
พ่อมีบ่ตัววิ่งมีบ่ครับ
วิ่งบน
ฟันบ่วิ่งตัวใด วิ่งบนวิ่งล่างนี่
บ่นั่น แต่ว่าสรุปมาแล้วมันก็
ครับ ได้ 53 53
สรุป
มา ล่างเลยจะมาบนติพ่อ
แม่น แม่น มันบ่ มันได้จังซั่นสิมาใส่กระซ่างดิ
ครับ
มันได้จังซั่น
นี่ครับ ท่านผู้ชม
บ่ออกล่างแล้วขึ้นมาใส่บนบ่แม่นเด้
บนเม็ดเดียวพ่อศักดิ์ครับ 53 ครับ เพราะว่าบ่กลมได้ครับนี่ครับ เอาตัวนี้
กับเซียนหมู
53
กันเนาะ หันเซียนหมูก็ได้
ครับ
35 ตัว
เซียนหมูทางไหนพ่อ
อุดร
เซียนหมูอุดร
เซียนหมู
ไอพ่ออุดรน่ะบ่พ่อ เซียนอุดรบ่ อ๋อ เซียนหมู เอาเพิ่นซื้อหมูบ่พ่อ คือไปซื้อหมู โอ้
เป็น
เอิ้นแต่พ่อเพิ่นเซียนอุดร พ่ออุดร
เซียนอุดรล่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
53 เม็ดเดียว
บน 53 ตรงๆ เลยบอกว่า
เม็ดเดียวไปเล่น เม็ดเดียวไปเล่น
ตรงตรงตรงๆ ไม่ต้องกลับนี่ครับ ล่างครับ คือพ่อเพิ่นยังทันได้ค้อนให้ พ่อเพิ่นมา 41 42 47
แน่นอนก็คือตัวนี้แหละ
ชุดติดล่างพ่อนี่
แม่น แต่ว่าที่เอา
ติดล่าง
เอาผ้าตัวนี้ออกไป
โอ้ ก็เหลือ 4 กับ 6
แต่ที่แน่ๆ คือ
4 ตัวเดียว
4 ตัวเดียว
เอาแต่ว่าพ่อ 6 นี่บ่ได้จับคู่หยังเด้ บ่ได้จับคู่ดิพ่อ คือเห็นจับแต่ 4
เออ มันเด่น 4
มันเด่น 4
หกบ่ออกอยู่เด้ มันเฮ็ดอยู่ แต่ว่าบ่เอาลงไปใส่
ครับผม โอ้ นี่ครับ เอาท่านผู้ชม
มีอยู่
ขยายให้
มันเลยเด่น 4
ครับ
เลยเด่น
แต่ว่านี่ชุดนี่ของพ่อเพิ่นบ่พลาดอีหลีเด้อพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวจะหาว่า เอ้า คือบ่เห็นพ่อศักดิ์เพิ่นให้ 05 53 บ่าวเฒ่าคือจะไปว่าพ่อเพิ่นให้ถูกบ่ได้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พ่อเพิ่นเขียนให้อยู่เด้อครับ ได้ลงให้เบิ่งอยู่ครับนี่ครับ ชุดที่เต็มพ่อเพิ่น เพิ่นค้อนเพิ่นตัดมาให้แค่งวดที่แล้ว 18 กับ 4114
โอ้ เลข
05 ตรงๆ กับ 35
แต่ว่ามันก็ 14 งวดหนึ่งหรอว่าว่างั้นงวดที่แล้วว่างั้น
ครับ ครับพ่อ
เจ็ด
แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับผม นี่ครับ
ก็ตรงกันกับของปู่ 40
พ่อศักดิ์เนาะครับเนาะ ครับ พ่อศักดิ์ฟัน 53
นี่แหละครับ แนวทางของพ่อศักดิ์เนาะครับ แคปหน้าจอครับ ก็ตามนี้นะครับ บนล่างนะครับ พิจารณาเอา ผู้ใดมักจั่งตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับผม
พ้อกันคลิปหน้าครับ เงินไหลนอง ทองไหลเข้าสู่คนครับ